ก็คือ น้องชายนะสกอตมันไปรับน้องหรืออะไรสักอย่างที่ทะเลเขาเรียนวิศวะ ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง แถวเกษตร นั่นแหละเขาไปรับน้อง แล้วเขาก็รับน้องอยู่ 2-3 วันนะแล้วก็ เขาก็เหมือนเวลามันเป็นรุ่นพี่น่ะแล้วมันจะต้องเรียกน้องแบบแล้วของมันเหลือเข้าใจไหมของตกหล่นมันก็ต้องเก็บให้ใช่ไหมว่าแล้วมันจำได้ว่ามันเห็นพระเนี่ยตกอยู่ริมหาด พระนะ มันก็เก็บมาแล้วมันก็ไปประกาศบนรถว่ามีพระใครทำพระหล่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่มีใคร ก็ไม่มีเจ้าของ คันที่หนึ่งก็แล้วคันที่สองก็แล้วก็เลยเอาไงดีวะแล้วก็เป็นพระด้วยคงไม่มีอะไรมั้งก็เลยตัดสินใจ เอากลับไป ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาเจ้าของเอาคิดว่าน่าจะน้องคงจะหลับหรือว่าอยู่ข้างล่างหรืออะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย พอมันกลับไปที่คอนโด นะกลับไปที่คอนโดคืนนั้นนะสกอตเนี่ยปกติเขาจะเป็นคนที่รักแฟน นะแฟนคนนั้นที่เขากำลังคุยอยู่ตอนนั้นเขาก็จะ Skype เหรอหรืออะไรที่มันเป็นแบบ FaceTime กันที่เห็นหน้าเขาก็คุยตามปกติเขาบอกนะแล้วเขาก็คุย FaceTime กับแฟนปกติเขาจะคุยจนหลับไป แล้วตื่นมาตอนเช้าสกอตก็ตกใจเพราะว่า Miss Call ในโทรศัพท์มือถือ เป็นร้อย Miss Call ที่แฟนโทรมา นะ มันก็ว่าเฮ้ย ใจเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นวะอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยหรือว่าแบบมันโกรธวะหรือเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นมันเผลอหลับมันเหนื่อยอ่ะใช่ไหม ก็เลยโทรไป พอโทรไปปุ๊บคือแบบเหมือนสกอตเผลอตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นแฟนอยู่แล้วแฟนร้องแบบเห็น missed call ใช่ไหมเห็น missed call ก็เลยโทรแล้วบอกว่า เป็นอะไรตกใจอะว่าแบบเฮ้ยทำไมโทรมาตั้งเยอะอะไรแบบนี้เป็นร้อยเลยนะอันนี้พูดจริงๆว่าเป็นร้อยไปถามกันได้ แฟนร้องไห้ น้องคนนั้นร้องไห้เอ้ย แบบแล้วบอกเป็นไรเป็นไรก็ไม่ยอมบอกเป็นไรเป็นไรไม่ยอมบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งสติได้เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคป่ะใช่ไหมพรุ่งนี้ตั้งสติได้เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคป่ะก็วางสายไปก็หลับไป หรือมาตอนเช้ามันก็ถามว่าเมื่อคืนเป็นไรถามจริง โมโหอะไรหรือว่าไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ย น้องผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เมื่อคืนอ่ะในขณะที่กำลังคุย FaceTime กันอยู่ แล้วก็เห็นว่าก๊อตเนี่ย หลับไป เห็นว่าก๊อตน่ะหลับไป แล้วสิ่งที่น้องเขาเห็นก็คือ อยู่ๆก็เห็นเหมือน ร่างคนเนี่ยเป็นผู้ชายตัวเขียวๆเนี่ยเดินผ่านด้านหลังอยู่ไกลๆ เดินอยู่ในห้อง สักพักหนึ่งเหมือนน้องคนเนี้ยเขาเห็นว่าเหมือนในตัวคนนั้นอะเห็นว่าเขาเห็น มันก็เลยย่องมา ที่หน้าจอที่กล้อง ที่หน้าของก๊อตก๊อตมันหลับอยู่เนี่ยแล้วมันก็เอาหน้าเนี่ยแนบแล้วก็ตัวเนี้ย เป็นผู้ชายเขียวหน้าเขียวๆซีดๆแล้วเปียกน้ำไปหมดแล้วตาสีแดงแล้วก็มองเนี้ย มันก็เลยตกใจไงมันก็เลยรีบกรี๊ดแล้วก็รีบโทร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 แบบเนี้ยเพราะมันแบบคือมันต่อหน้าต่อตาแล้วแบบกำลังจ้องหน้าน้องอยู่อะไรแบบเนี้ย
เออโหดจริง
โหด
ยังไม่จบยังไม่จบ
โหดจริงโหดจริง
ใช่แล้วคราวนี้ก็เลยแบบเฮ้ยหรืออะไรวะสุดท้ายก็เลยแบบเฮ้ยหรืออาจจะเป็นพระเนี่ยเป็นเจ้าของเขาหรือเปล่ามาทวง
อืม
ถูกไหมอาจจะเป็นก็เลยเอาพระเนี่ยไปที่วัดก็หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย แต่โหดมากเรื่องนี้อ่ะต่อ
แล้วพระได้เอาไปคืนที่ไหนไม่รู้แม่
ก็ไปถวายวัดหรือว่ามันให้รุ่นน้องก็ไม่รู้สักอย่าง
ฮะ
หรือให้ไปหาเจ้าของอ่ะ ประมาณนั้น
แบบเป็นผีผ่านวีดีโอคอลเหรอเนี่ย
โหดสัตว์